Pertemuan kita di suatu hari namun kiri perpisahan yang terjadi.
ทำตรงนี้โดยมีท่านนะคะอาจารย์นิวรณ์แสงวิสุทธิ์มาเป็นพี่เลี้ยงตลอดและมีจุฬาราชมนตรีก็จะจับชั้นก็ไปจับพระด้วยเขาบอกว่ากบฏต่อแผ่นดินแต่ดิฉันคิดเสมอว่าวันเวลาเป็นเครื่องพิศาสนาสอนให้เป็นคนดีค่ะนะคะดิฉันขอจบแค่นี้ขอขอบพระคุณท่านมากนะคะก็ขอสวัสดีแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะท่าน
Alam mendirikan kasabah
ดวงใจเพื่อใต้สันติสุข วิถีศาสนาวิถีชุมชน ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการพยายามอย่างสูงในทุกวิธีการเพื่อแก้ปัญหา เฉพาะอย่างยิ่งการน้อมนำพระดำรัสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าถึงเข้าใจพระสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กรมประชาสัมพันธ์ในฐานะหน่วยงานหลักด้านการประชาสัมพันธ์ของรัฐได้มอบ
สำคัญจึงได้มอบหมายให้กระผม มาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธี เปิดการเสวนาร้อยรวมดวงใจเพื่อใต้อย่างสูงยิ่งในทุกวิธีการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการน้อมนำเอาพระราชบัติในอันที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจความไว้วางใจความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อสร้างแก่พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นำไปสู่การแก้ดวงใจเพื่อใต้สันติสุข วิถีศาสนาวิถีชุมชนในครั้งนี้ ในหลักศาสนาที่ถูกต้อง ยอมรับความแตกต่างในขนบธรรมเนียมประเพณีให้ในชีวิตประจำวัน ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ที่สำคัญคือสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปยังบุคคลใกล้ชิดในที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศชาติในภาพรวมต่อไป ในโอกาสนี้
Daripadamu alam mandiri.
เขาไม่มีภาษามาลายูไม่มีภาษาไทยนะคะที่นั่น เขามีภาษาอะไรทราบไหมคะเขาบอกเขามีภาษาเดียวก็คือภาษาของคนทรายขาว นะคะเขาบอกว่าภาษาคือเป็นจิตวิทยาเป็นแง่ของจิตวิทยาเขาบอกว่าถ้าเราจะมาแยกว่าอ้าวนี่พูดภาษาเกเจนายูเกเจซียก็กลายเป็นการแบ่งอย่างแน่นอนใช้คำว่าสองอย่างนี้ก็เกิดการแบ่งอย่างแน่นอนแต่ว่าเขามีภาษาเดียวกันก็คือภาษาของคนทรายขาวที่เราจะทำอย่างไรในการที่จะทำให้ชุมชนของเราอยู่ได้สันติสุขและถ้าติดตามข่าวมานะคะที่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่กันอย่างเข้าใจเหมือนบอกอะค่ะเขามีภาษาเดียวกัน มีเหตุการณ์น้อยที่สุด
ง่ายเท่าไหร่กับศาลถ้ำกงเหยี่ยมันก็จะดังพอจุดแล้วก็ดัง ดังตลอดเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้อง
เหมือนกับว่านะฮิจเราะห์ไปย้ายไปที่อื่นเลยนะครับ เพื่อจะรักษาไว้ซึ่งความอะไรนะหนีความห่างความรุนแรงที่เกิดขึ้นท่าน